สวัสดีครับพบกับช่องอาหมัดหรอยจังฮู้ วันนี้เราก็จะมาสอนทำปกคลิปกันนะครับ
ด้วยแอปอะไรครับ
LINE Camera
โอเคไปเรื่องมาแล้วครับ
แอปที่เราต้องใช้ก็มี LINE Camera และ YouTube Studio นะครับ
อย่างแรกก็เข้าไปใน LINE Camera ใช่ไหมครับ
ใช่
เข้าไปเลยครับ
แล้วเลือกแกลเลอรี่ แล้วก็รูปทั้งหมดครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะใส่ปกครับ แล้วก็กดเลือก แล้วก็
ถ้าเราอยากตัดขอบก็ตัดได้นะครับ
ใช่ครับ
เราก็ตัดขอบแบบนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ
นี่เอาประมาณนี้ไหม
เอาเลยประมาณนั้นแหละ
เราก็สามารถใส่สีพื้นหลังได้อย่างเช่นแบบนี้
ใช่ครับ
หรือจะใส่สติกเกอร์ แบบ
แบบกระต่ายนั่นนะ
ก็ได้ครับหรือว่าเราจะโหลดสติกเกอร์ใหม่ก็ได้นะแบบฟรีก็มีเยอะ
ใช่ เอาไม่ต้องโหลดแล้ว
ใช่
ไม่ต้องโหลดแล้วคุณ
โอเค
เอากระต่าย
ผมกลับไปก่อน
เอากระต่ายสัก
เอากระต่าย
สองรูปกระต่าย
เอารูปนี้ดีกว่านะ
หน้าไหนก็ได้ เออดีดีดีสวยสวยสวย
นี่นะครับ เราก็ใส่ไปแถวๆนี้ตกแต่งได้นะครับจะใส่อีกรูปก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับ ต่อไปก็สามารถวาดเขียนด้วยการเพ้นหรือหาประวัติอะไรก็ได้นะครับ
เพ้นยังไงอ่ะ
คือการวาด เส้นอะไรก็ได้นะครับ
เพ้นดีกว่า
เพ้นอะไรเดียวครับ
ลองเพ้น แปรงอ่ะแปรงอ่ะ
เอาเป็นแปรงนะครับ
ลองเป็นแปรงดีครับ
ลองวาดอะไรดูไหม
เดี๋ยวผมลองวาดดู
อย่าวาดข้างบนดีเดี๋ยวรูปมันไม่พอ
ใช่ อี
โอเคเยี่ยม นี่นะครับ
Very good
ต่อไปเราสามารถใส่ข้อความได้นะครับกดไปที่ข้อความ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะ
พิมพ์โดยการพูดได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็
เราจะมาเลือกที่
ลายมือได้ด้วยนะครับ
A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก แล้วก็มีบวกนะครับเราสามารถเลือกลายมือในการดาวน์โหลดได้หมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกลายมือก่อนนั่นแหละครับ
เราก็สามารถใส่ได้ตรงไหนก็ได้นะครับของในรูปและสามารถเลือกสีได้นะครับเอาเป็นสีอะไรดีคุณอมะ
เอาเป็นสีเหลืองก็ได้ครับคุณ
เหลืองครับเราสามารถใส่ขอบให้มันดูเข้มได้
ใช่ครับ
นี่แล้วก็กด
นี่ครับสวยมากครับ
ถูกไปครับ แล้วก็พอเรา พอเราคิดว่ารูปนี้ดีแล้วเราก็กดบันทึกครับ โอเค
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จสิ้นเลยครับ
บันทึกเสร็จสิ้น แล้วก็ออกจากแอป Line Camera แล้วก็ไปที่ YouTube Studio ครับ
คุณอย่าพูดลิ้นพันเกินไป
แล้วก็เลือกมาที่ช่องคุณอาหมัด
ใช่ครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ
เรา
ช่อง5 สายสายหาสนุกนะครับ
ใช่ครับ เราก็เลือกมาที่ตรงนี้ แล้วก็วิดีโอ เราก็เลือก
วิดีโอ
วิดีโอที่ต้องการ สมมติผมจะเปลี่ยนรูปนี้ ผมก็กดที่ตรงนี้ แล้วก็กดที่ตรงนี้ แล้วกดที่คำว่าเปลี่ยนหรือ มันจะมีคำอยู่ตรงนี้ครับที่คำว่าเปลี่ยนตรงนี้ เราก็กดและเลือกรูปแล้วก็บันทึกได้เลยครับ เอานี้นะครับ เท่านี้นะครับ
แล้วก็
วิธีทำหน้าปกก็เท่านี้แหละครับ โอเคครับทุกคน
สนุกไหมครับ จบแล้วนะครับสำหรับการสอนทำปกคลิป ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย และอย่าลืมดูคลิปนี้ด้วย <laughs> ผมรักทุกคนเลย บ๊ายบาย